พุทธัสสะนะโมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
อัคค
อัคีคี
พาหู
พาหู
ปุพะผัง
ปุพะผัง
อะหัง
อหัง
วันทา
วันทา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
พระยา
พระยา
วิรูปักเข
วิรูปักเข
ท้าวเอลา
พระเอบา
ปะเถ
ปะเถ
ท่านฉับพยา
ท่านฉัพพยา
ปุตตา
ปุตตา
ท้าวกันหา
พระสัมหา
โคตะมังเก
โอตะมังเก
สัพพะ
สัพพะ
อาจาริยัง
อาตายิยัง
อุปทาสายัง
วัตสายัง
วินา
วินา
จะสันติ
ตสันติ
เมตตา
เมตตา
สุขขัง
สุขัง
แคล้วคลาด
แล้วค่า
โชคลาภ
โชคลาภ
โภคทรัพย์
โภคทรัพย์
เอกา
เอกา
จักขุ
จักขุ
ณลือ
นาลือ
ชาลิตา
อาลิตา
สาธ
สาธุ
ุ น้องบิ๊กสาธุด้วยครับ
สาธุ
สาธุพญานาค อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อยู่ตรงข้ามกับเกาะเกร็ดนะครับ พญานาคสองตัวแม่ น้องบี ตัวนั้นสีอะไรพญานาคสีอะไร
สีม่วง
สีม่วงก็ตัวนี้ล่ะ
เขียว
สีเขียวนะครับ
แต่ดูนี่
อ้าว โอ้ นี่ไปได้ตังค์มาจากไหนเนี่ย
ได้ตังค์ไปเมื่อกี้
ได้ตังค์มาจากไหนครับ ไปรับทรัพย์มาเหรอ
ไปรับทรัพย์มา
แล้วน้องบิ๊กน้องบีอ่ะมีไหม
แม่เอาไปเก็บแล้ว
<laughs> น้องยังเก็บอยู่เหมือนเดิมเลย
กินแล้ว
เอาไปกลับบ้านกัน
แม่ค่อยคืนไหมล่ะ
อ๋อให้ เอากลับบ้านกัน กลับบ้านไหมครับ
กลับ
พญานาคเป็นไงพญานาคดูหน้าตาเป็นไง
เป็นแบบเนี้ย
เออใช่แล้วเป็นยังไงน้องบิ๊กว่าเป็นไงพญานาค
มีหนวดเข้ยว
ดุด้วยเหรอี อ้าวลอดพญานาคไประวังหัวโป๊ก เอาลอดท้องพญานาคเออระวังหัวโป๊กนะเอาแม่ไม่รอดเหรอแม่รอดไหม <laughs> อ้าวเห็นไหมบีรอดสองรอบแล้วเอาดูบิ๊กเอาบิ๊กก็รอดอ้าวบิ๊กก็รอด อ้าวบิ๊กก็รอดรอดท้องพญานาค เอาแม่รอดเอาแม่รอดมารอดมา อ้าวแม่ก็รอดโอ้โหลอดท้องพญานาคเป็นไงแม่ เป็นไงมั่งชื่นใจ อ้าวบิ๊กไปรอดแล้วนุ่นบิ๊กไปรอดแล้วเนอะไปรอดแล้วเอาบิ๊กไปรอดตาม รอดท้องพญานาค โอ้ ลอดท้องพญานาคเป็นไงบ้าง
เอาอยู่เอาอยู่นะ
เอา อ้าวแล้วน้องบีจะขี่พญานาคด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ น้อง อ้าวน้องบีจะขี่พญานาค โอ้โหเรือข้ามมาเร็วมากนุ่น เรือข้ามมาอย่างเร็วเลยลูกข้ามมาจากเกาะเกร็ดนู่นน่ะ โอ้เร็วมาก
อุ้มไปดูหน่อยได้ไหม
อ้าวบิ๊กรออีกแล้วระวังหัวโป๊กไปแล้วบิ๊ก อ้าวไหน
มาโผล่ตรงนี้
อ้าวระวังหัวโป๊กระวังหัวโป๊ก ระวังหัวโป๊ก อ้าวไป